สวัสดีค่ะ อยู่กับเศรษฐกิจง่ายนิดเดียวที่เหลือยากนะคะ วันนี้มาเล่าแบบง่ายๆนะคะ ในเรื่องของการให้สิทธิผู้ประกันตนในมาตรา สามสิบสาม นะคะ ก็วันนี้เนาะก็มีข่าวหนึ่งนะคะที่เต็มโซเชียลมีเดียเลยค่ะ นั่นก็คือเรื่องของการให้สิทธิ์ในการเยียวยาผู้ประกันตนในมาตรา สามสิบสาม นั่นก็คือมนุษย์เงินเดือนทั่วๆไปเนี่ยนะคะ ว่าเราจะได้รับสิทธิ์กันเพิ่มเนาะในเรื่องของการเยียวยา ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยก็ได้เป็นข่าวนะคะ เพราะว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเนี่ยออกมาบอกว่าตอนนี้กำลังคุยกับกระทรวงการคลังนะคะ ซึ่งเป็นเจ้าของเงินอยู่ว่าเอ๊ะจะเอาทางไหนวิธีไหนที่จะสามารถให้กระทรวงการคลังเนี่ยช่วยจ่ายเงินให้กับคนที่อยู่ในกลุ่มนี้ได้นะคะ ซึ่งแนวทางในวันนี้เนี่ยดิฉันก็ไปสัมภาษณ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานมานะคะ เขาอธิบายให้ฟังว่าตามหลักการเนี่ยเงินในกองทุนประกันสังคมที่เราจ่ายทุกเดือน เจ็ดร้อยห้าสิบ เจ็ดร้อยห้าสิบ เนี่ย ณ วันนี้เนี่ยกฎหมายเนี่ยไม่สามารถทำให้เอาออกมาได้ ดังนั้นหมายความว่าสิ่งที่กระทรวงแรงงานทำได้คือการที่ไปคุยกับกระทรวงการคลังบอกว่าเอ้ยคุณเนี่ยเป็นเจ้าของเงิน เอาเงินที่คุณสามารถอนุมัติได้เนี่ยมาให้กับคนที่อยู่ในระบบประกันสังคมที่เคยส่งประกันสังคมทุกเดือนได้ไหมนะคะ ซึ่งกระทรวงการคลังก็บอกว่าได้จะทำให้นะคะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็ยังรอดูกันอยู่นะคะ ว่าผู้ประกันตนในมาตรา สามสิบสาม ที่มีอยู่ประมาณกว่า สิบเอ็ด ล้านคนเนี่ยจะได้ด้วยวิธีใดนะคะ ก็มีการแบบว่าไปเสนอว่าเออเป็นไปได้ไหมว่า จะให้ สี่พัน บาท หนึ่ง เดือนนะคะ ก็คือให้ไปเลย สี่พัน บาท หนึ่ง เดือน เป็นไปได้ไหมก็ยังคุยกันอยู่ รวมถึงรูปแบบการจ่ายจะเป็นเงินให้เปล่าไหมหรือว่าจะเป็นการโอนเป็นงวดๆคล้ายๆแบบเราชนะ อันนี้ก็ยังต้องหารือกันต่อนะคะ ว่าจะให้ไปแบบไหนดี แต่ว่าทางรัฐมนตรีแรงงานเนี่ยก็ แอบเมาส์มานะคะ บอกว่าให้แน่นอนนะคะ ให้ไม่น้อยไปกว่าเราชนะ แต่ว่าจะให้แบบไหนเนี่ยกี่บาทเนี่ยต้องเคาะนะคะ แต่ว่าเงื่อนไขหนึ่งที่ออกมาแล้วก็ฮือฮากันมากๆเลย นั่นก็คือ เป็นเงื่อนไขที่ เอ๊ะ มันดูตึงไปไหม บางคนบอกว่า ฉันไม่ได้แน่เลยถ้ามันเป็นเงื่อนไขนี้นะคะ เงื่อนไขหนึ่งที่ออกมานั่นก็คือว่าคุณจะต้องมีเงินในบัญชีไม่เกิน ห้าแสน บาทนะคะ และข้อที่สองก็คือว่าคุณจะต้องมีรายรับไม่เกิน สามแสน บาทต่อปี สามแสน บาทต่อปีหาร สิบสอง ก็อยู่ที่ประมาณเดือนละไม่เกิน สองหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ซึ่งก็ยังมีคำถามกันอยู่ว่าไอ้ สองหมื่นห้าพัน บาทที่ว่าเนี่ยเงินเดือนอย่างเดียวหรือว่ารวม โอ ที ด้วยหรือเปล่านะคะ ซึ่งตรงนี้แหละค่ะก็ยังเป็นจุดที่ทางเจ้าของเงินเนาะกระทรวงการคลังก็ไปดูก่อนว่าเออควรจะมีเงื่อนไขแบบไหนออกมาถึงจะเหมาะสมกับ การให้สิทธิ์กับกลุ่มที่อยู่ในมาตรา สามสิบสาม ตรงจุดนี้นะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยู่ในมาตรา สามสิบสาม นะคะ ตอนนี้ก็นั่งลุ้นค่ะ เพราะว่าดิฉันก็อยู่เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวรอดูค่ะ ความชัดเจนน่าจะออกมาในสัปดาห์หน้านะคะ อันนี้รัฐมนตรีแรงงานบอกว่ากระทรวงการคลังนะคะ จะชี้แจงความชัดเจนในสัปดาห์หน้านะคะ เพื่อนๆคนไหนที่อยู่ในมาตรา สามสิบสาม นะคะ ได้รับผลกระทบอะไรกันบ้าง โอ ที ลดไหม เบี้ยเลี้ยงลดไหม หรือว่าเป็นยังไง หรือว่า อยากจะนำเสนอในสิ่งใดบ้างที่ตัวเองอยู่ในมาตรา สามสิบสาม ก็พูดคุยกันได้ที่ด้านล่างของคลิปนี้เลยค่ะ